นี่กำลังซ่อมเครื่อง เชื่อมนะ เอาอัดแบบครึ่งๆกลางๆเลยคลิปวิดีโอเนี่ย มันเป็น C ขาดนะตอนวัดไฟออก 40 โวลต์ C ขาดนะเพื่อนๆ ก็นี่ C ตัวนี้นะครับ C ฟิลเตอร์ไฟ 300 ไฟ 300นี่200 กว่านี่ C ตัวนี้ขาดไปมันอยู่ตรงนี้มันก็ส่งผลให้เครื่องทำงานได้นะพัดลมหมุนได้อะไรได้แล้วมีไฟออกมา 40 โวลต์เวลาเอาไปเชื่อมไปออกมันออกไม่ได้ เนี่ยไฟมันตกมันอ่อนเนี่ย C ขาด เดี๋ยวค่อยมาวัดดู C นะ อย่างนี้นะเพื่อนเวลาวัดไฟที่แรกเห็น 40 นะ เนี่ยไฟมันได้ 53 นะ 53 เนาะ น่าจะปกตินะ ที่แรกไม่ได้วัดนานไม่ได้วัดไฟนาน เพราะว่าถ้าเกิดว่า C ตำแหน่งนี้เขาเสื่อมเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงการทำงานของพวก MOSFET หรือ IGBT ด้วยนะก็เลยไม่ได้วัดให้ดูแต่ที่แรกแล้วก็อีกอย่างงานเร่งด้วยนะลูกค้ารอรับ แล้วจัดไป เสร็จแล้วนะเพื่อนก็ประมาณนี้นะครับเล่าสู่ฟังพอดีลูกค้ารอรับนะ นี่นะครับ C 450 โวลต์ 560 ไมโครฟารัด แต่ส่วนมากเวลาเราอ่านค่า C ให้กันฟังเราจะอ่านค่าไมโครแล้วค่อยอ่านค่าโวลต์นะ 560 ไมโคร 450 โวลต์อย่างเงี้ยนะครับ เวลาไปซื้อก็ 560 ไมโคร 450 โวลต์อย่างเงี้ย หากมี 560 ไมโครฟารัดมี 400 โวลต์ก็ได้เหมือนกันไม่เป็นไรใส่เลยใช้งานได้ดีเหมือนกัน นะครับ C บางตัวตัวสั้นแบบนี้บางตัวตัวยาวขึ้นอย่างในกรณีที่ผมใส่เข้าไปมันจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้หน่อยนึง ก็ไม่ได้เกิดปัญหาหรือไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ใส่ได้เลยพื้นที่เขาก็ว่างเยอะอยู่ ในกรณี C นี่มันเสื่อมไปถึงขั้นว่าขาดเลยล่ะนะครับปกติแล้วเราวัดมันก็จะขึ้นเราลง ตามที่ผมวัด C ให้ดู ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเสียหายนะครับ ทีนี้ มันก็จะเป็นการฟิลเตอร์ไฟ ไม่เรียบไม่ได้มีไฟ AC ปน แล้วในกรณีแบบนั้น ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยเราจะไปวัดไฟพร่ำเพรื่อไม่ได้ เราจะไปใช้งานแล้วไฟมันอ่อนพร่ำเพรื่อไม่ได้มันจะส่งผลให้พวก IGBT หรือว่าพวก MOSFET ในเครื่องมันพัง ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาขึ้นมาเราก็ดำเนินการรีบแก้ไข อย่าปล่อยให้มันเสียเพราะว่ามันจะเสียลุกลามไปใหญ่ ในส่วนของ IGBT หรือว่าพวก MOSFET เวลามันเสียมาหาทดแทนของเดิมก็อาจจะหายากลำบากหน่อย นะครับมันก็เป็นแบบนั้น นะครับนี่ก็คืออาการในส่วนของเจ้า C ที่มันเสื่อมเนี่ยมันก็ทำให้ไฟทางด้านขาเข้าไม่เต็มที่ทางด้านไฟขาออกมันก็ออกไม่เต็มที่มันก็ใช้งานไม่ได้ บางเครื่องนะครับเครื่องออกเครื่องเชื่อม ใช้งาน แล้วก็มีการยก เคลื่อนย้ายนะครับ ขาหักขาขาด นะครับแต่ตัว C ดีอยู่แต่ว่าขานี่หักก็มี นะครับ เพราะว่าบางทีกาวที่เขาติดไว้มันหลุด กาวเขาใช้กาวนะครับในการยึดเพื่อให้ตัว C ไม่ขยับเขยื้อน มันก็ถ้ามันขยับเขยื้อนได้ขามันก็หักเร็วเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งอยู่กับที่เหมือนกับเครื่องเสียงที่ฟังในบ้าน ถ้าเป็นเครื่องออกเครื่องเชื่อมส่วนมากเขาจะติดกาวมาอย่างดีเลยแหละ บางทีมันก็ขาหักขาขาด บางรุ่นเขาไม่ได้ติดมาก็มีกาวมัน นะครับมันก็เป็นอย่างนั้น เล่าให้เพื่อนฟังนะครับในกรณีไฟตก เชื่อมไม่ติดออกไม่ได้ในกรณีเครื่องนี้ก็ C เสื่อมนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาก็จบคลิปวิดีโอไว้ พบกันคลิปหน้านะครับ นี้ลาจากไปละสวัสดีครับ